ก็ธาตุอาหารที่พืชต้องการทุกตัวนะครับที่เราตรวจเนี่ยเป็นธาตุอาหารที่ละลายน้ำได้ พืชเขาถึงจะดูดขึ้นไปได้ มันตัวนี้เราวัดตัวธาตุอาหารที่ละลายน้ำได้แต่นี้พืชที่ต้องการอาหารเนี่ยมันจะมีทั้งหมด ประมาณ 16 ตัว เช่นคาร์บอนไฮโดรเจนออกซิเจนไอ้3ตัวนี้ไม่ต้องไปยุ่ง ถ้าใบเขาสีเขียวเข้มใบใหญ่เขาปรุงอาหารเขาก็จะได้แป้งเป็นคาร์บอนไฮโดรเจนออกซิเจนเองส่งลงมาเลี้ยงสะสมบนใบไอ้3ตัวแรกนะตอนนี้ไอ้ตัวที่สำคัญมากก็คือไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมนะ จะเห็นว่าณวันนี้มีไนโตรเจน ที่ละลายน้ำพืชพร้อมดูดไปได้เนี่ยมีแค่8 มิลลิกรัมต่อกิโล นะของดินนะครับมีฟอสฟอรัส5 มิลลิกรัมต่อกิโลของดิน มีโพแทสเซียม12 มิลลิกรัมต่อกิโล นะครับแล้วก็มีแคลเซียม25 มิลลิกรัมต่อกิโลมี ซัลเฟอร์ 2.2 มี แมกนีเซียม34 มิลลิกรัมต่อกิโล ต่ำมากๆนะฮะ copper มี 0.1 นะโบรอน 0.5 นี่ก็ต่ำมากนะโมลิบดีนัม 0.1 ธาตุเหล็ก 1.6 ธาตุสังกะสี 0.8 แล้วก็มังกานีส 7.4 อันนี้เป็นธาตุอาหารรองที่พืชต้องการ น้อยแต่ว่าเนี่ยอยู่ในระดับต่ำมาก